สวัสดีครับ ผมนายภูบดินทร์สมทิพย์และนายสุทธิวัฒน์เรืองศรี แบบฝึกหัดหน่วยที่ 7 วงจรผสม จากวงจรไฟฟ้ารูปที่ 7.1 จงหาความต้านทานรวม R กระแสของวงจร L กำลังไฟฟ้าของวงจร P หา R1 เท่ากับ R1 คูณ R2 วงเล็บบวก R3 R1 เท่ากับ R1 คูณ R2 ส่วนด้วย R1 บวก R2 วงเล็บบวก R3 เท่ากับ 10 คูณ 30 ส่วนด้วย 10 บวก 30 วงเล็บบวก 10 เท่ากับ 17.5 โอห์ม หา I ส่วน IT นะครับ เท่ากับ E T ส่วนด้วย RT เท่ากับ 100 หาร 17.5 เท่ากับ 5.714 แอมป์ หา P เท่ากับ I T กำลังสองคูณด้วย RT เท่ากับ 5.714 กำลังสองคูณ 17.5 เท่ากับ 571.371 วัตต์ครับ
สวัสดีครับ ผมนายสุทธิวัฒน์ เรืองศรี 2. จากวงจรไฟฟ้ารูปที่ 7.2 จงหาค่าความต้านทานรวม RT แรงดันไฟฟ้าแหล่งจ่าย ET และกำลังไฟฟ้าที่เกิดขึ้น R1 หา RT เท่ากับ R1 บวก R2 คูณด้วย R3 ครับ RT เท่ากับ R1 บวก R2 คูณด้วย R3 ส่วน R1 บวก R2 บวก R3 จะได้เท่ากับ 50 บวก 30 คูณด้วย 100 ส่วน 50 บวก 30 บวก 100 จะได้เท่ากับ 44 โอห์ม หรือ 44.4 โอห์มครับ หา IR1 เท่ากับ IT ลบด้วย I3 IR1 เท่ากับ ET ส่วนด้วย RT ลบด้วย I3 ครับ จะได้เท่ากับ 20 ส่วน 44.4 ลบด้วย 0.2 เท่ากับ 0.25 แอมป์ครับ หา P1 เท่ากับ IR1 ยกกำลังสองคูณด้วย R1 ครับ เท่ากับ 0.25 ยกกำลังสองคูณด้วย 50 จะได้เท่ากับ 3.125 วัตต์ครับ ขอบคุณครับ